บีไหนๆก็อยู่ในห้องน้ำแล้วช่วยจัดของหน่อยดิของมึงอ่ะโคตรรกเลย
บีเพิ่งมายุ่งกับชีวิตเขาตอนนี้ได้ไหมแค่เป็นเมนเนี่ยก็หนักพอแล้วหน่วงพอแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นสิวอีกอะสิวเส้นก็บุกอีกโอ๊ยแค่ทำเนี่ยแบตก็จะหมดอยู่แล้วไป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 ออกไปก่อนออกไปก่อนขอล้างหน้าก่อน
นั่นไงวันแดงเดือดแล้วผู้ชายอย่างเราจะรู้กับมันไหมหงายการ์ดเป็นเมนแล้วแมนแมนอย่างกูต้องทำไงต้องเรียนรู้ไหมว่าทำไงให้สนองนีดมันอัดอั้นแทบตายสุดท้ายกูก็ต้องเงียบอย่าทำให้แม่งหงุดหงิดเดี๋ยวแม่งขวิดไส้ทะลุช่วงเนี้ยแม่งยิ่งดุเป็นพิเศษถ้ามันเหวี่ยงมาจงอย่าไปบวกเพิ่มแต่ถ้าเริ่มแล้วจะหาที่จบไม่ได้
บีช่วยไปตากผ้าให้เขาหน่อยนะเขาปวดท้องเมนอะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปแต่งตัวรอ
เนี่ยแม่งบ่นว่ามันปวดท้องแต่สิ่งที่มันเรียกร้องอ่ะจะให้กูทำงานบ้านและถ้าเกิดกูอ้างว่ากูเจ็บไข่ว่ากูเจ็บไข่มันจะเข้าใจกูไหมเอาเป็นว่าแมนแมนอย่างกูอ่ะจะทำไหม ทำแล้วกูจะเตะตะกร้าทำไม อ้าวเฮ้ยไหนบอกจะไปแต่งตัวแล้วมามัวนอนหน้าสดอย่างนี้ได้ไง
โอ๊ยก็กำลังจะแต่งแล้วแต่มันไม่สบายตัวขี้เกียจออกไปไหนๆวันนี้ก็วันหยุดอ่ะขอนอนอยู่บ้านแบบชิลๆนอนพิงหมูอย่างนี้ได้ไหมอู้อู้ไหลไหลโอ๊ยปวดท้องบีขอน้ำร้อนสักแก้วนึง
โอ้ย อะ
บีเปลี่ยนช่องไม่อยากดูละครอยากดูสำรวจโลก
มันก็สนุกแล้ว ครับ และช่วงนี้นะมือถืออย่าได้จับเดี๋ยวมึงจะได้กุมขมับแทนเปิดเฟซทีนะเหมือนจุดไฟสงครามตามกดไลค์ใครที่มันไม่รู้จักนิดนึงไม่ได้เลยทั้งถามทั้งจี้และแม่งก็มีดราม่าสุดท้ายคงต้องปล่อยให้มันหายบ้าเอง
โหยแม่งก็พูดเกินไปผู้ชายแม่งก็คิดไปเองคิดว่าเราจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเอาจริงๆแล้วแม่งไม่ต้องตามใจหรอกแค่ทำให้เข้าหูเข้าตาก็พอบีเขาอยากไปกินฮันนี่โทสอ่ะพาเขาออกไปกินหน่อย
เออไปดิ โอ้ยอิ่มมากเลย
อิ่มจังเลย เฮ้ยบีเดี๋ยว
ฮะ
ขอเข้าห้องน้ำก่อน
อะไรวะ
What's the trick? I wish I knew.
เฮ้ยไปได้ของเล่นอะไรมาเล่นอีกเนี่ยอีกนิดนึงมึงคงเป็นง่อยแล้วแหละผู้หญิงทุกวันเนี่ยขนาดล้างหน้ามึงยังไม่ล้างเองเลย
อ๋อ นี่เหรอ แปรงล้างหน้าเพิ่งซื้อมาใหม่ Curon Mini Sonic Brush น่ะ ก็เดี๋ยวนี้นะ เครื่องสำอางอ่ะ ถ้าเกิดไม่ใช้ remover เช็ดออกนะ ล้างหน้าปกติแม่งไม่ออกหรอก หน้ามัน หน้าเยิ้มสิวอุดตันมาเต็ม แล้วที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะ มีแต่แบคทีเรีย ถ้าล้างแบบเขี่ยๆมันจะออกได้ไง แล้วแปรงเนี้ยแม่งอ่อนโยนมากเลยนะบีเขาทดลองถูบนไข่แดงอ่ะ ไข่แดงยังไม่แตกเลย พอยิ่งเป็นเมนนะ เขาความขี้เกียจยิ่งคูณสิบ แต่พอได้หยิบแปรงคิวรอนมาใช้นะ โหแม่งชีวิตง่ายขึ้นเลยอ่ะบี ปัญหาสิวเซียนที่เคยมีปลิวเลยจ้า ลดเวอร์
ทุกวันนี้ก็ใช้หลัวยังกับทาสที่ล้างหน้ามึงยังชาร์จไร้สายอีก
พอหน้าสะอาดมันคือจุดเริ่มต้นของผิวสุขภาพดีบีรู้ปะแม่งอ่อนโยนจนกระทั่งแบบเช็ดเบ้าตาได้เลยอะเนี่ยนุ่มปะ
ก็นุ่มอ่ะแต่นุ่มน้อยกว่าน้องดักนิดนึง
ดักไหน
ก็น้องดักที่ไล่น้องได้ที่รักไงจ๊ะ